สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่นักเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึง เรื่องนะจิตวิทยานะครับที่มีความจริงอยู่ 25 ประการครับซึ่งน่าสนใจนะฮะเราน่าจะเอามาใช้ในการเขียนนิยาย เพราะว่าในการเขียนนิยายเนี่ยเราจะต้องทำให้มีความสมจริงนะฮะสมจริงในลักษณะที่มันเป็น นะเป็นเรื่องแต่งก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องมีการอ้างอิงนะในสิ่งที่มันเป็นความจริงนะครับฉะนั้นหลายๆคนนะครับจะมีการ ซื้อหนังสือนะครับที่เป็น reference นะครับนะเสียตังค์เป็นหมื่นเป็นแสนก็มีนะฮะนิยายยังไม่คลอดนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับความจริงที่น่าสนใจนะครับที่เราควรเอาไปเขียนนะฮะ แรกนะครับเขาบอกว่า ไอ้พวกนักฆ่าที่ต่อเนื่องนะฮะ serial killer นะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเกิดใน เดือน November นะครับก็คือในเดือนพฤศจิกายนนะครับเขาบอกว่า almost twice as many นะ หมายความว่าก็คือ ในบรรดานะฮะนักฆ่าต่อเนื่องทั้งหมดเนี่ย น่าจะประมาณ2ใน3นะฮะ ก็จะเกิดในเดือนพฤศจิกายนนะครับ2ก็คือ comedians and funny people นะครับคนตลกนะเขาบอกว่า จะ more desperate than other นะครับก็คือจะมีความโศกเศร้ามากกว่าคนอื่นเขานะฮะ ก็ไม่รู้เป็นยังไงนะครับเหมือนมีเหมือนกันนะครับที่เขาจะพูดถึงนะฮะ ว่าชีวิตเขาแบบ ตอนแรกในจอก็ตลกเนี่ยแต่ในชีวิตจริงมันไม่ตลกนะครับมันเศร้านะฮะ หรืออย่างโจ๊กเกอร์นะครับชีวิตแบบเศร้ามากนะครับจนมาเป็นตัวตลกเนี่ยนะฮะเพราะมันมีความอะไรบางอย่างนะครับที่ เขาอาจจะอยากจะเติมเต็มตรงนั้นนะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่างที่3นะครับ we change our voice นะครับเขาบอกว่า เวลาเราคุยกับคนที่ มีสถานะทางสังคมสูงกว่านะครับนะฮะเราจะเปลี่ยนเสียงได้นะฮะเสียง2เสียง3อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ นะก็อันนี้คือเขาบอกว่ามีนะฮะในลิงก์ก็บอกว่ามี ก็คืองานวิจัยรับรองนะครับ ข้อ4 by expecting นะครับ นะการ แสดงนะฮะ การเสียดสีนะครับเหน็บแนมอะไรว่าไปนะครับหรือรับการเสียดสีนะฮะ จาก trust others นะครับก็คือ คนอื่นนะครับที่เราไว้ใจนะฮะเขาบอกว่า increase creativity นะครับ without elevating conflict หมายความว่าเขาจะ มีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่ ไม่ได้มีปัญหานะครับสมมุติว่าเฮ้ย ถ้าจะเจอคนที่แบบ ไม่ได้ไว้ใจนะครับหรือว่าไม่ ได้สนิทมากนะฮะ มาเสียดสีเรานะครับมาเหน็บเราเนี่ยฮะมาแซวอะไรต่างๆที่เราอาจจะโกรธนะฮะใช่ไหมฮะโกรธนะก็คือ conflict ก็เกิดขึ้นแล้วก็คือแบบว่าปัญหาเกิดขึ้นแล้วระหว่างคนสองคนนะครับ แต่นี่ไม่ใช่นะครับก็คือคนที่คุ้นเคยกันนะครับนะฮะ พอมาแซวนั่นนู่นนี่เหมือนมันเป็นการกระตุ้นสมองอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ creativity นะครับคือความคิดสร้างสรรค์ก็จะเกิดขึ้น ข้อ 5 นะครับ people who dance often นะครับหมายถึงว่าคนที่ เต้นบ่อยๆนะครับนะฮะอาจจะเต้นท่าเพลงช้างอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ เขาบอกว่าจะมีนะฮะ self esteem คือความมั่นใจตัวเองสูงกว่านะครับคนทั่วไปนะฮะแล้วก็ more positive outlook นะฮะ on life นั่นก็คือมุมมองนะฮะ ต่อชีวิตเนี่ยจะเป็นไปทางบวกนะฮะมากกว่านะครับ ข้อ 6 นะครับเขาบอกว่า being perfectionist นะครับ can result in stress and depression นะครับ ก็อ่านว่า depression นะครับนะถ้า depression นั้นเป็นพายุนะฮะ นะก็คนที่เป็น perfectionist นะครับก็คือว่า คือเป็นพวกคลั่งความสมบูรณ์แบบเฮ้ย มันยังไม่ดีพออย่างนี้นะฮะคือแบบ แก้แล้วแก้อีกนั่นนะฮะเหมือนเขียนนิยายแก้แล้วแก้อีกแก้อยู่นั่นแก้ไม่จบสักทีนะฮะ คือมันยังไม่ดีแก้ไปแก้มานะครับหนึ่งเครียดนะครับแน่นอนนะฮะ แล้วก็ depression ก็คือแบบ คือเศร้านะครับ อย่างที่เราดู ในกลุ่มของ นะนักเขียนนิยายนะครับก็จะมีคนโพสต์อย่างนี้มาเยอะนะครับ เป็นแบบรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอ มันยังไม่ได้ดั่งใจอย่างนี้นะฮะ หรือว่ามีการเปรียบเทียบกับคนที่ทำได้ดีกว่านะครับนี่แหละครับเครียดแล้วก็เศร้านะครับ มันแบบรู้สึกย่ำแย่นะครับรู้สึกไม่ดีนะครับอันนี้เป็นลักษณะ perfectionist นะครับดังนั้นเราก็ปรับโหมดเอานะฮะอย่าไป perfect มากนะครับ ช่างมันนะครับเขียนให้จบก่อนนะครับ อ่ะมาดูนะครับ ข้อที่7นะครับ Wanna know if someone is watching you นะครับอยากรู้ไหมว่าใคร แอบมองคุณอยู่นะก็คือว่า คือเขาบอกให้หาวนะครับ เพราะว่าการหาวเนี่ยมันเป็นโรคติดต่ออย่างหนึ่งครับอย่างรุนแรงนะฮะคือถ้าเกิดว่าใครที่คุณ จ้องมองคุณอยู่นะเขาก็จะหาวตามนะฮะ ข้อ8นะครับ you can't swallow and breathe at the same time นะครับคือใน ตรงหลอดลมนะครับ มันจะมีลิ้นอยู่นะฮะที่ สลับกันระหว่างหลอดลมหลอดอาหารนะครับที่อยู่ตรงนั้นมันจะมีลิ้นสลับกันนะมี switching อยู่นะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณหายใจนะครับ <coughs> หายใจออกมันก็ต้องเปิดนะฮะ แล้วก็ คุณกลืนอาหาร ในเวลาเดียวกันเนี่ย โอกาสที่อาหารมันจะเข้าไปในหลอดลมเนี่ยมันมีอยู่นะครับมีเหมือนกันนะครับเพื่อน ญาติของเพื่อนผมนะครับเอาตาเป็นไรตายนะครับเป็นงานศพ บอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวตายนะฮะ เพราะว่า ไอ้ถั่วงอกเนี่ยครับมันเข้าไปในหลอดลมนะฮะดังนั้น การที่ก๋วยเตี๋ยวมันเข้าไปในหลอดอาหารนะครับแล้วถั่วงอกมันเข้าไปในหลอดลมมันก็เลย หายใจไม่ได้นะครับนะฮะมันก็อัดแน่นไปตรงนั้นสุดท้ายตายนะฮะ ฉะนั้นนะฮะคือนะฮะเราไปกินนะฮะไปกินอะไรก็ตามนะครับอย่าหายใจนะฮะคือต้องการหายใจตรงนั้นนะครับผมกินยาเหมือนกันนะผมกลืนเข้าไปนะแบบหายใจแล้วก็พรวดกระจายเลยนะครับ คือผมเป็นสไตล์ที่ต้อง อมน้ำไว้ก่อนนะครับแล้วก็หยอดยาเข้าไปแล้วก็ให้มันไหลตามน้ำเข้าไปนะครับว่ากินแบบโดนลิ้นไม่ได้นะครับกินขมไม่ได้นะฮะเป็นลักษณะนั้นฉะนั้น นะตัวละครที่มีการทำอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับเราอาจจะให้ข้อคิดนะครับว่าเฮ้ยมันทำสองอย่างไม่ได้นะแต่เราบอกเฮ้ยจับปลาสองมือไม่ได้อะไรเงี้ยแบบมันทำได้เนี่ยเขามีความสามารถอะไรเงี้ยนะฮะลักษณะนี้ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการกลืนกับการหายใจเนี่ยพร้อมกันเนี่ยมันก็จะเห็นนะครับพอมันสำลักขึ้นปุ๊บ ไอ้ตัวละครอีกตัวละครหนึ่งนะครับก็จะเข้าไปแล้วก็สอนเป็นไงล่ะอย่าจับปลาสองมือนะรู้ไหมเนี่ยจะทำสองอย่าง เกิดคุณจะหายใจคุณจะใช้ชีวิตเนี่ยนะมันต้องเลือกได้อย่างเดียวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเลือกได้คนเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ9นะครับ washing your hand make you more optimistic นะครับคือล้างมือนะครับทำให้ เป็นคนที่มีความคิดบวกนะครับนะฮะ นั่นนะเพราะคุณมีความสะอาดนะครับนะฮะล้างมือ 10นะครับ if you want someone to like you นะครับ ask them for small favor like a book or a pen นะครับคือถ้าเกิดคุณต้องการที่จะให้ใครสักคนนะครับชอบคุณนะฮะ ก็ขอความช่วยเหลือของเขานะครับในสิ่งเล็กๆน้อยๆนะฮะเช่น ยืมหนังสือหน่อยยืมปากกาหน่อยนี่เป็นต้นนะครับ 11นะครับ women who smile นะครับนะผู้หญิงที่ยิ้มนะฮะ more often นะฮะ บ่อยๆนะครับ are more attractive คือเป็นดึงดูดนะครับมีมนต์เสน่ห์นะมีเสน่ห์นะฮะ แต่ถ้าเกิดผู้ชายนะครับต้อง ยิ้มน้อยๆนะครับ appear serious นะครับแบบ ขมึงทึงไม่ขมึงทึงเขาเรียกว่า อะไรฮะ ดูนิ่งๆนะฮะลักษณะ appear serious ครับนิ่งๆนะครับ นะ on the other hand นะครับ and more attractive คือเนี่ยก็คือว่าขรึมเอาพูดง่ายๆนะฮะขรึมนะครับนะเขาจะ more attractive กันนะครับก็คือนะยิ้มน้อยๆไว้นะครับผู้ชายนะครับ12นะครับ to win at the rocks ก็คืออันนี้ก็คือเป่ายิงฉุบนั่นเองนะครับ rocks scissors paper game นะฮะ ก็คือเป่ายิงฉุบนะครับ Right before playing it นะฮะก่อนที่จะ play ask your opponent to a random questions นั่นก็คือเราก็ถามอะไรกินข้าวยังกินผักกะเพราไหม ใส่ไข่ดาวหรือเปล่านะ ไข่ดาวอังคารหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะมาจากดาวอังคารไหมอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าถ้าเป็นไข่ดาวที่ทอดในวันอังคารมันก็จะเป็นไข่ดาวอังคารครับนะฮะ นะครับก็คือ most of time นะครับ because of confusion นะครับเขาบอกว่าคือเหมือนเขาเริ่มสับสนนะครับนะด้วยความสับสนที่มันสมองต้องไปตอบคำถามอะไรบางอย่างนะครับ he will throw scissors นะครับ อันนี้คือออกกรรไกรนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะ throw คือขว้างกรรไกรใส่เรานะฮะ ก็คือเขาจะออกกรรไกรนะครับนะฮะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะจิตวิทยาแบบอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีฉากที่เราต้องเป่ายิงฉุบกันนะฮะ เราก็ใช้จิตวิทยาตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็ออกค้อนไปเราก็จะชนะนะฮะ ต่อไปนะครับ13 convincing yourself to sleep well นะ trick your brain into thinking it did นะครับบางทีนอนไม่หลับนะครับ ก็ให้คิดว่าเรานอนพักผ่อนดีมากนะครับ มันแล้วเดี๋ยวมันจะนอนหลับเองนะครับ เป็นลักษณะนี้ถ้าเกิดคิดว่าเฮ้ยนอนไม่หลับให้นอนไม่หลับนะครับ มันก็จะนอนไม่หลับจริงๆนะครับ 14 นะครับ Your favorite song is probably your favorite นะฮะ because you associate it with emotional event in your life นะครับ ก็เพลงนะครับที่เราชอบเนี่ย คือเพลงมันจะมีในเรื่องของอารมณ์เข้ามานะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นไปได้ว่า สิ่งที่คุณชอบเนี่ย คุณมี emotional event คือ มันมีเหตุการณ์บางอย่างนะครับ ที่มีอารมณ์แบบเดียวกับในเพลงนั่นแหละ นะอกหักนี้เป็นต้นนะครับ ก็เคยอกหักเนี่ยขึ้นมาแล้วก็เอ้ยเพลงเกี่ยวอกหักออกมาปุ๊บโอ้ก็เลยรู้สึกชอบนะฮะนะก็คือมันเหมือนกับว่า มันเหมือนแบบเป็นตัวเองอะ่ะเหมือนเราอ่านนิยายแล้วเฮ้ยนึกจินตนาการเราเป็นตัวเอกนี้เป็นต้นนะครับ ลักษณะเพลงก็เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนโอ้เห็นอกเห็นใจกันนะครับ มันเพลงนี้ถูกใจเลยนะฮะเคยเป็นเลยใช่เลยฉันเลยอย่างนี้นะฮะ15นะครับ people who lost their virginity นะครับ later than their teenage years are more likely to enjoy satisfying relationship later in life according นะฮะก็คือเขาบอกว่า ผู้หญิงนะครับ นะ ที่เสียความบริสุทธิ์นะเขาไม่ได้บอกผู้หญิงนะครับเขาบอกว่าผู้ที่เสียความบริสุทธิ์นะฮะ หลังจาก ช่วง วัยรุ่นเนี่ยเขาบอกว่า ในชีวิตคู่เนี่ยนะ จะมี ความสุขนะครับ มากกว่านะฮะ นะ ในชีวิตนะครับนะ จริงๆแล้วงานวิจัยนี้มันอาจจะคล้ายๆกับในเรื่องของ marshmallow นะครับ marshmallow ก็คือว่าเป็นเขาให้เด็กนะครับ ถือ marshmallow ในมือเนี่ยแล้วก็ ให้เขากำไว้นะครับ แล้วก็จับเวลา คือถ้าเกิดว่าคุณ เด็กสามารถรอได้จนถึงเวลาดังกล่าวนะครับ จะให้มัชเมลโล่เพิ่มนะครับ แต่ก็มีส่วนใหญ่เลยนะครับ ที่รอไม่ได้ครับ ของมันอยู่ในมือแล้วก็ใส่ปากเคี้ยวไปเลยนะฮะแต่คนที่รอได้นะครับเขาก็วิจัยต่อไปนะครับว่าโตขึ้นเป็นยังไงนะฮะ โอกาสที่ เด็กที่สามารถรอได้เนี่ยมีความอดทนพอเนี่ย เขามีโอกาสสูงนะครับที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับนั่นก็เหมือนกันนะครับ นะ people who lost นะฮะ ความบริสุทธิ์นะช้ากว่านะครับมีความ อดทนนะฮะมีความยับยั้งชั่งใจนะฮะก็สามารถที่จะมีความสุขใน relationship ได้นะครับนั่นหมายความว่านึกออกฮะ คือเราลองเอาพูดง่ายๆนะสมมุติว่าคุณสามารถอดทนรอได้นะครับจนกว่าจะแต่งงานอะไรเป็นต้นเนี้ย นั่นหมายความว่า สิ่งที่ยั่วยุนะครับ อย่างเช่นแบบว่าจะมีการนอกใจหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับเพราะว่าเขาสามารถพิจารณาได้เขาสามารถที่ ทนได้เขาสามารถที่จะรอได้นะครับเพื่อจะได้สิ่งที่เหมาะสมนะครับฉะนั้นในชีวิตคู่มันก็จะมีความสุขกว่าครับมันจะไม่มีการนอกใจอะไรครับก็จะอยู่ได้ไปเรื่อยๆนะครับ16นะครับ girls don't like being stared นะครับ คือเขาไม่ผู้หญิงนะครับเด็กผู้หญิงเขาไม่ชอบในการโดนจ้องมองนะครับยกเว้นว่า เขา จ้องมองคุณก่อนนะฮะ เขาจะมองคุณแล้วคุณหันไปมองไปจ้องเขานะอันนี้ก็ปิ๊งปิ๊งกันนะฮะ17นะครับ if you want to get a positive response from someone นะครับ นะ not while you talk นะครับถ้าคุณต้องการ เขาเรียกว่าอะไร การตอบรับนะฮะที่ดีนะฮะ จากใครสักคนนะครับ นะฮะ ขนาดที่ก็คือเวลาเขาพูดเนี่ยเราก็พยักหน้าไว้นะครับเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณฟังเขานะ you more likely to agree with you what you are saying นะครับนั่นหมายความว่าคุณฟังเขาเขาก็จะฟังคุณนะครับนะเขาก็อ่ะ นี่มันเข้าท่าแบบเห็นด้วยกับเราตลอดเลยนะครับสุดท้ายก็คือว่า เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมานะครับ ต่อไปนะครับ18นะครับ the internet troll นะครับ โอ้ยักษ์อินเทอร์เน็ตนะฮะจริงๆแล้วก็คือว่า ไอ้ ยักษ์นะฮะ ไอ้พวกนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะเกลียดคีย์บอร์ดนะครับ นะเป็นพวกที่มีเขาบอกว่าเป็นลักษณะของ การเสียดสีนะครับการอะไรอย่างเงี้ยเป็นพวกซาดิสนะฮะเป็นพวก psychopath นะครับก็คือแบบจิตใจนะครับใน nature ในธรรมชาติของเขานะครับเป็นพวกซาดิสนะฮะเป็นพวก psychopath นั่นคือความรุนแรงนะครับไม่มีจิตเมตตานะครับเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นลักษณะนี้นะครับนะฮะที่บอก19นะครับ never put your favorite song as your alarm นะครับอย่าตั้ง เพลงโปรดไว้นะฮะเป็นการร้องแจ้งเตือนอะไรต่างๆ you will end up hating it นะครับคือฟังบ่อยๆสุดท้ายเกลียดนะครับคือจริงๆแล้วคนเราเนี่ย เวลาปลุกตื่นนะฮะ คือมันไม่ชอบอยู่แล้วนะฮะคือเขาก็มันงวงเงียงวงเงียอยู่นะฮะปลุกตื่น ฉะนั้นไอ้เสียงที่เกลียดที่สุดคือเสียงกริ๊งในการปลุกตอนเช้านะกำลังสบายๆอยู่นะฮะ นะนั่นหมายความว่าถ้าคุณเอาเสียงเพลงโปรดคุณไปปลุกตอนเช้านะครับ คุณก็จะเกลียดเพลงนั้นไปนะครับนะเพราะคุณชอบการนอนมากกว่านะครับ 20 Women look more attractive when they are fertile นะครับ fertile คืออะไรครับคืออวบครับ คืออวบนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นในลักษณะของ การที่ไม่เห็นกระดูกนะครับนะฮะบางทีแบบโหแหวกอกมาแต่คือแบบซี่โครงเป็นร่องเลยนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่ต้องแบบถึงขนาดอวบระยะสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะระเบิดนะฮะ ก็เอาแค่พอดีพอดีนะครับอันนั้นจะ attractive นะครับ 21 นะครับ when you can't get a person out of your head นะครับ คือคุณไม่สามารถที่จะ เอานะฮะคือถ้าเกิดบางคนแปลตรงตัวเฮ้ยคุณไม่เอาอะไรนะคนออกจากหัวคุณได้นะครับ เอาแน่นอนมันต้องออกมาจากมดลูกสินะไม่ใช่นะครับ หมายถึงว่าความคิดนะครับที่วนเวียนในหัวนะ they are thinking about you too นะครับนะฮะอันนี้มันก็ต้องพูดถึงในลักษณะของ คนรู้จักนะครับนะฮะบางคนเขาอาจเรารู้จักเขานะครับ เราด่าเขาทุกวันนะฮะเขาทำบ้านเมืองเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มันวนเวียนอยู่ในหัวเรานะ อันนั้นเขาไม่ได้คิดถึงเราหรอกครับเขาไม่รู้จักเรานะฮะอันนี้ลักษณะของคนที่รู้จักคุ้นเคยกันนะครับหมายถึงว่าเราคิดถึงเรามีพลังกระแสจิต นะฮะที่ทำให้คิดถึงกันไม่หยุดเลยอย่างนี้เนี่ยเป็นต้นนะครับ เป็นไปได้นะครับนะฮะเขาถามว่าเขาบอกว่าเป็นไปได้นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นจริงนะฮะบางทีเราอาจจะคิดอยู่ข้างเดียวก็ได้นะครับ 22 นะครับ If you ever have a hard time remembering something นะครับ นะคือมีปัญหาในการจดจำนะครับ เขาว่า press นะ pressing your fist นะกดมือไว้ ไม่ใช่กำมือนะครับ นะกำมือกำมือบีบบีบมือไว้นะ when you think about subject in question นะครับ คิดอะไรนะฮะคิดคำตอบในคำถามนะพยายามคิดหาคำตอบอยู่นั่นนะ เอ๊ะไอ้นี่คืออะไรนะฮะ ไอ้นั่นอยู่ไหนอย่างเงี้ยนะแว่นอยู่ไหนอย่างงี้ ก็ลองบีบบีบมือดูนะครับเป็นการกระตุ้น นะครับ อ่ะมาดู จะจบแล้ว23นะครับ Fold your arms while you talk reporter นะฮะ คือเขาบอกว่าเวลาคุยนะฮะพูดคุย ให้ กอดอกนะครับยิงกอดอก If other person did not do the same นะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ทำตามเนี่ยผู้สนทนาเนี่ยไม่ทำตาม they are not interested in talking with you นะครับนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้อยากคุยกับคุณเลย นะฮะอันนี้ก็เป็นลักษณะจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับ บอกว่าคือลองกอดอกดูนะครับ เป็นการ test นะครับ อยากคุยกับผมว่าวะ นะฮะคุยคุยแบบ คือบางทีเขาเรียกว่าอะไรนะฮะมีมารยาท คือไม่อยากคุยหรอก แต่ว่า ก็ไม่อยากเสียมารยาทนะครับ ก็ยังทนอยู่นะฮะก็ลองดูนะครับนะฮะกอดอกดูถ้าเกิดว่าเขาพูดพูดพูดแล้วเขาไม่กอดอกตามนะครับ ก็แสดงว่าไม่ได้อยากคุยแล้วนะฮะ24นะครับ talking to yourself can make your brain more efficient นะฮะ efficient นะครับหมายถึงว่าสมองทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ในการคุยกับตัวเองนะครับ เหมือนทำให้สมองทำงานนะฮะ ก็ อย่าทำบ่อยนะครับทำเยอะนะครับ อาจจะมีปัญหานะครับทางสมองแทนนะฮะทำงานหนักเกินไปนะครับ อ่ะข้อสุดท้ายนะครับ each person say little นะฮะ คนไหนเนี่ยพูดน้อยๆ but talk quickly นะครับ แต่พูดเร็ว นั่นแสดงว่านะฮะ he is saying something นะครับ แต่ถ้าเกิดพูดเยอะพูดเร็วเนี่ย แสดงว่า เขาต้องการจะพูดนะครับนะฮะก็คือชอบพูดนะ ไม่อยากให้ใครแย่งพูดนะครับ ฉะนั้นจะต้องพูดเร็วนะฮะพูดเยอะนะครับ เพื่อไม่ให้มีใครมีจังหวะพูดเลยครับจอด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 นะครับ น้ำลายเต็มหน้าไปหมดเลยนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ครบ 25 ข้อนะครับ เครดิตนะครับ เนื้อหานี้เอามาจาก themindsjournal.com นะครับ ใครสนใจเรื่องพวกนี้ก็ไปต่อกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ